สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ มื้อนี้มาชมบรรยากาศ
เอาเห็นได้เพิ่นหลัก
ลำน้ำปาวนะครับ ลำน้ำปาวนะครับ น้ำท่วมนะครับ
บ่ได้ใส่สนใจเด้
<coughs> สิ่งที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะครับ
ลงถังนอก
เป็นท่งนาเบิดเด้อครับนี่ น้ำท่วมขึ้นมาเบิดแล้วครับ เห็นบ่ครับ ข้าวเขียวๆ ครับนะ ข้าวเขียวๆ งามอร่ามนะครับผม มาใส่เบ็ดครับผม มายามเบ็ด เบ็ดเผือกนะครับผม เบ็ดเผือก ขี่เรือมา กำลัง
เอาเบ็ดมัดลงนี่
กำลังสาวเบ็ดครับ กำลังสาวเบ็ด
เจ้าคือบ่ไปอียอง
เบ็ดเผือกครับพี่น้อง เบ็ดเผือก
นะครับ
ไปเก็บเห็ด
เขาเอิ้น
กำลังไปครับ เบิ่งบรรยากาศชมวิวไปเรื่อยๆ ครับผม
ตรงนี้เป็นนาเบิดเด้อครับนี่ น้ำท่วมครับ ท่วมหลายกว่าปีที่แล้วครับผม บรรยากาศ
น้ำครับ น้ำ โอ้ น้ำ เห็นพุ้นครับ นกกระบิน บรรยากาศสวยงามพอสมควรนะครับ บรรยากาศสวยงามพอสมควรนะครับ สองฟากฝั่งครับ ไปยามไปเรื่อยๆ ยังบ่ทันได้เห็นจักโตอยู่ครับพี่น้อง ได้บ่น้อ มาลุ้นไปนำกันครับผม
ยามเว็นเพิ่นแล้วว่าซั่น โอ้ย ใครเอาด่างมาใส่นำซะเว้ย ไปกลางไสบาดนี่ ทางลงมาหั่นบ่
เถียงนาเด้อครับนะ เถียงนากระท่อมครับ เรียบร้อยดี เรียบร้อยดี
ท่วมมาเถียงนาครับพี่น้อง ผมเห็นบ่ เห็นแต่หลังคาครับผม เถียงนา โอ้
เบิ่งโลกให้เพิ่นแหน่
อ่ะ ลุ้นไปนำกันเด้อครับ ลุ้นไปนำกัน สิได้บ่น้อ
ยามเช้าๆ นะครับผม
สิได้พอได้กินเช้ากินสวยบ่ สิได้พอได้แกงใส่หน่อไม้ส้มบ่น้อ
ปลา
นะครับ อันนี้ใส่เบ็ดเหยื่ออันปลากดเด้อครับ ปลากด ปลากดลำน้ำปาวครับผม เห็นแต่ปลายเขาพุ้นครับ เห็นแต่ปลายเขา
ปลาดอกกระเจียวเลยครับนะ เรียบร้อยดี
น้ำ โอ้ย ท่วมป่าดอกกระเจียว
ท่วมหลายกว่าปีที่แล้ว
เถียงนาก็เห็นแต่หลังคาครับพี่น้องเอ้ย ท่วมคักท่วมแน่ปีนี้
ข่าวๆ ว่าสิแล้ง
ท่วมหลายกว่าปีที่แล้วนะครับนี่
เอลนีโญบ่เฮ็ดผลปีนี้ ใส่เหงื่อหยังนี่ ขี้ไก่เดือนบ่
เหยื่อหอย
ขี้ไก่เดือนออกมา โอ้ มีตัวใหญ่
ให้บัดนี้มาเก็บ โอ้ย มันเปียก มันกางเกง
เอามาลุ้นกันครับ มาลุ้นกัน ได้บ่น้อ มาลุ้นกัน โอ้ย บ่ได้ครับ มีแต่ขี้หญ้าคือเก่า ตามแผน ไปเรื่อยๆ ครับ
ใส่ ไปเรื่อยๆ ใส่หลายเอาบ่
มันหันเผา
ใส่เหยื่อหอยครับ เหยื่อหอย ข้าวเขาเจ้าเด้อครับนี่ โอ้ ข้าวงามแท้ล่ะ ตายเบิด บ่ทันได้ตายดอกว่านี่ ได้เกี่ยวอยู่ดอกซุมนี่
โอ้ย ปลากดมาติดกัน
ด่าง 3-4 เซนนะ ผมว่า 2 3 4 เซนด่าง เขาเจ้ายกสะดุ้งเขาเจ้าก็ได้อยู่เด้ ปลาขาวน้อย ว่านี่ แต้มที่สองครับนี่ครับ ปลากด มันใหญ่กว่านี้บ่พ่อ ปลากดนี่ ตัวละ 2 โลมีบ่ โล 2 โลนี่ โอ้ แสดงว่ามันมีคือจั่งภาคกลางอยู่ ปลากดคังนี่ บ่แม่นบ่ มันมีอยู่บ่บ้านเฮา มันแพงเด้ปลานี่ ปลากดคัง ปลากดคังนี่ มันใส่เนื้อนี่แซ่บ
ขาดบ่วะ
แต้มที่สองนะครับ เป็นยังไงครับ โอ้โหแต้มที่สามครับ
โอ้มาแล้วครับตัวที่สองครับตัวที่สองนะครับนี่
มันมาหลีน้ำมันนี่ตัวนี้
ตัวแรกไม่ได้ทายครับ
หาว่าเปียกเปียก
ตัวที่สองครับปลากดครับเงือนี่มันเงือสำหรับปลากดโดยเฉพาะเด้อครับเด้อ
ของ อะไรเยอะมัน
นี่ครับปลากดปลากดใส่สวยๆครับนะครับผม
กองละจักดวง
อร่อยเลย
ใส่สวยๆ
หลายคักหลายเนี่ยหอยบ่เป็น
หอยบ่เปียกนี่
ผ้าเครื่องบ่
ใส่หน่อยใส่หน่วยละหน่วยนี้ได้สี่ได้ห้า
ปลดอยู่ครับปลดอยู่ โอเคครับต้นไม้ก็ตายเรียบร้อย
ยามมื้อแลง ก็ถือได้นี่ มันบ่ได้กินเมียเขาเด้ ใส่ไปอีก
ยามแลงยามคืนน่ะ
ร้อนมันนี่มันนี่ ยามเย็นนี่ ยามแลงมันดำโอ้ ไปต้ม มันถือตลอดนะยามเย็นมันก็ถือกัน
สุดนี่ก็เบิดบ่นี่
ยามเย็นก็ถือ คิดหนี ข้าวนะ ว่าห่างแห้งเลยมันปวดเปียกมันก็พอได้อยู่ แกงให้มันสม ว้าย ใจนะครับผมเสีย เข้าสอง
ดวงอาทิตย์กำลังจะโผล่นะครับ ดวงอาทิตย์กำลังจะโผล่นะครับผม